ภาพกิจกรรมประจำเดือนพฤศจิกายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบแปดนาที โรงพยาบาลระยองจัดพิธีบวงสรวงพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยมีนายแพทย์ภูสิทธิ์ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง เป็นประธานในพิธี แขกผู้มีเกียรติ ผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยองร่วมพิธี ณ ลานพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โรงพยาบาลระยอง วันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมายังโรงพยาบาลระยอง อำเภอเมือง จังหวัดระยอง ทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ซึ่งก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งในด้านการแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุข ตลอดจนเพื่อความเป็นสิริมงคล ขวัญกำลังใจ และเป็นศูนย์รวมจิตใจของบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ป่วยและญาติ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการของโรงพยาบาลระยอง ณ ห้องประชุมประดู่ทอง ชั้น เอช อาคารบูรพาทิศ โรงพยาบาลระยอง วันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานบริการสัมพันธ์โรงพยาบาลระยอง จัดโครงการรู้สิทธิ์รักษาปี หกหก ได้รับเกียรติจากนายแพทย์ภูสิทธิ์ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองเป็นประธาน แพทย์หญิงออนอุมาประสงค์สำเร็จ รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการและสนับสนุนบริการสุขภาพ กล่าวรายงาน โดยโครงการจัดทำขึ้น เพื่อให้ตัวแทนจากสถานประกอบการและหน่วยงานราชการ ได้ทราบข้อมูลในเรื่องต่างๆ และแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานได้รับทราบ สร้างความเข้าใจในการใช้สิทธิประกันสังคมอย่างถูกต้อง เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้รับบริการ โดยมีการอบรมแบ่งเป็นสองรุ่น รุ่นละหนึ่งวัน มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมจากสถานประกอบการและส่วนราชการ จำนวน สองร้อยเก้าสิบแปด แห่ง รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบ ราย ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ โรงแรมสตาร์คอนเวนชั่นระยอง ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานนิติการกลุ่มงานบริหารทั่วไปโรงพยาบาลระยอง จัดโครงการอบรมความรู้กฎหมายพัฒนาศักยภาพการบริหารงาน เรื่อง บริหารไม่ให้พลาดฉลาดรู้กฎหมาย ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ได้รับเกียรติจากแพทย์หญิงนวรัตน์ศรีสวัสดิ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ เป็นประธานเปิดโครงการ นายพิญโยบำรุงสุนทร หัวหน้ากลุ่มงานบริหารทั่วไปกล่าวรายงาน มีวิทยากรบรรยายโดยอาจารย์เสมอการภักดี อดีตนิติกรชำนาญการพิเศษ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้เจ้าหน้าที่ในสังกัดโรงพยาบาลระยองมีความรู้และความเข้าใจ เสริมสร้างและพัฒนาทางด้านจริยธรรมการป้องกันการทุจริต การรักษาวินัย รวมทั้งการป้องกันไม่ให้กระทำผิดทางวินัย ณ ห้องประชุมประดู่ทองชั้น เอช อาคารบุรพาทิตย์ โรงพยาบาลระยอง วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ภูสิทธิ์ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง แพทย์หญิงณัฐิยาสิริธรรม ผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านสื่อสารองค์กรและกิจกรรมพิเศษ ประธาน Service Plan Stroke จังหวัดระยอง แพทย์และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยอง เข้าศึกษาดูงาน Mobile Stroke Unit เอ็ม เอส ยู โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี ซึ่งได้รับความร่วมมือกับทางกรมการแพทย์และ พี ที ที Oil and Retail Business โอ อาร์ บริษัท ปตท น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน สนับสนุน Mobile Stroke Unit เพื่อให้บริการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในเขตพื้นที่จังหวัดระยอง โดยโรงพยาบาลระยองเป็นแม่ข่ายของระบบบริการการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันจังหวัดระยอง และวางระบบการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันที่เหมาะสม โดยหน่วยรักษาโรคอัมพาตเคลื่อนที่ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ พยาบาล บุคลากรทีมสุขภาพ อาสาสมัครสาธารณสุข รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องในโรงพยาบาลระยองและเครือข่าย ณ โรงพยาบาลนพรัตนราชธานี แขวงคันนายาว เขตคันนายาว กรุงเทพมหานคร วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายแพทย์ภูสิทธิ์ทรัพย์สมพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยอง คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลระยอง ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร และให้มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ว ณ ห้องประชุมประดู่ทอง ชั้น เอช อาคารบุรพาทิตย์ โรงพยาบาลระยอง